ค่ะ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องหลักการบวกลบจำนวนเต็มกันแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียน part ที่สองนะคะ เป็นหลักการคูณหารจำนวนเต็มนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าการคูณและการหารจำนวนเต็มนั้นมีหลักการอย่างไรบ้างนะคะ ลองไปติดตามชมกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูหลักการคูณจำนวนเต็มกันนะคะ หลักการที่หนึ่งก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ให้เรานำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองเนี่ยมาคูณกัน ผลคูณที่ได้เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ดังตัวอย่างนะคะ สองคูณสิบห้าเนี่ยเท่ากับสามสิบนะคะ หลักการที่สองก็คือการคูณจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ ให้เรานำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนเนี่ยมาคูณกันนะคะ แล้วก็ผลคูณจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ อย่างที่เราชอบกันว่าลบคูณลบเป็นบวกนะคะ ดังตัวอย่างลบสองคูณลบสิบห้าเนี่ยเท่ากับสามสิบค่ะ หลักการที่สามก็คือการคูณจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ ก็ให้เรานำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองเนี่ยมาคูณกันเช่นเดียวกัน แต่คำตอบเนี่ยจะติดลบนะคะ ดังตัวอย่างก็คือสองคูณลบสิบห้าหรือลบสองคูณสิบห้านะคะ คำตอบที่ได้ก็จะเป็นลบสามสิบค่ะ ค่ะ สำหรับหลักการต่อไปเป็นหลักการหารจำนวนเต็มนะคะ ก็จะมีสามหลักการเช่นเดียวกันนะคะ หลักการที่หนึ่งก็คือการหารจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ให้เราให้เรานำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองเนี่ยมาหารกันนะคะ และผลหารจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ดังตัวอย่างเนาะ สิบสอง หารด้วยสามก็จะเป็นสี่นะคะ หลักการต่อมาก็คือ หลักการหารจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบนะคะ ให้เรานำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาหารกัน และคำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกเช่นเดียวกันค่ะ เหมือนที่พูดเหมือนกันนะคะว่าลบหารลบก็จะเป็นบวกนะคะ ดังตัวอย่างก็คือลบสิบสองหารลบสามนะคะ ก็เป็นสี่นะคะ ไม่ติดลบเนาะ หลักการสุดท้ายนะคะ การหารจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ ให้เรานำค่าค่าสัมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองเนี่ยมาหารกัน แต่ว่าคำตอบที่ได้เนี่ยจะเป็นจำนวนลบนะคะ ดังตัวอย่างก็คือ สิบสอง หารด้วยลบสาม หรือลบสิบสองหารสามนะคะ ก็จะเป็นลบสี่ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกดีกว่า เป็นตัวอย่างที่ยังไม่ซับซ้อนมากนักนะคะ จงหาค่าของ ยี่สิบแปด หารด้วยลบเจ็ดนะคะ อ่า เรามาทบทวนกันก่อน เมื่อกี้เราเรียน หลักการหารจำนวนเต็มแล้วนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบจำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบหารจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวกกับจำนวนลบหารกันนะคะ ในเคสนี้นะคะก็จะเป็นตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ก็จะอยู่ใน ขั้นที่สามเนี่ยนะคะนะคะ ก็คือ ยี่สิบแปด หารด้วยลบเจ็ดนะคะคำตอบก็จะติดลบค่ะ ตัวอย่างที่สองก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ลบสิบ บวกสี่ คูณลบสาม หารลบสองนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดำเนินการลบสิบ บวกสี่ ก่อนนะคะ เป็นการบวก จำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกนะคะ ซึ่งเราก็มีเทคนิคอะค่ะ เทคนิคที่เราได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ เอ่อ ลบสิบ บวกสี่ เนี่ย ได้ติดลบหกนะคะ เพราะว่า สิบมีค่ามากกว่าแล้วติดลบนะคะ เอ่อ จากนั้น นะคะ เราก็มาดูว่าเราควรจะดำเนินการอย่างไรต่อนะคะะเราก็นำลบหกมาคูณกับลบสามนะคะ ซึ่งเป็นการคูณจำนวนเต็มลบทั้งคู่เลยนะคะ ลบคูณลบก็เป็นบวกนะคะ หก สาม สิบแปด นั่นเองนะคะ ไม่ติดลบนะคะ และ สิบแปด หารด้วยลบสอง เป็นการหารนะคะ ด้วยจำนวนเต็มลบก็จะเป็นลบเก้าค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ สิบสอง หารด้วยนะคะ ในวงเล็บลบสามบวกลบสองลบลบหนึ่งนะคะ อ่ะวิธีทำทำยังไงดีเอ่ย เราอาจจะดำเนินการนะคะลบสามบวกลบสองก่อน ซึ่งก็เป็นการบวกนะคะจำนวนเต็มลบนะคะ เราก็นำนะคะค่าสมบูรณ์ของลบสามมารวมกับค่าสมบูรณ์ของลบสองแล้วก็คำตอบก็จะติดลบนะคะเป็นลบห้าหรือจะใช้เทคนิคนะคะที่ที่เราได้ใช้จำนวนคู่เดียวกันนะคะ operation ต่างกันนะคะอ่ะก็คือ เทคนิค หัวข้อที่สี่นะคะเออเราจะเห็นว่าเหมือนลบสามลบสองแต่จริงๆการลบก็คือหลักการลบก็คือเปลี่ยนลบให้เป็นบวกแล้วก็บวกด้วยจำนวนตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ตรงกับที่เราต้องการคือลบสามบวกลบสองนะคะ ซึ่งก็คือลบห้านั่นเอง นะคะ อ่าโอเคทำในส่วนนี้เสร็จแล้วเราก็เริ่มพิจารณาต่อว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อดีนะคะอ่าเราก็มามองที่ลบห้าลบกับลบหนึ่งนะคะ เห็นแล้วแหละว่าลบลบเนี่ยตรงนี้นะคะเปลี่ยนเป็นบวกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นโอเคก็เปลี่ยนเป็นบวกลบหนึ่งแล้ว จากนั้นเราก็ บวกนะคะมาทำการลบห้าบวกหนึ่งซึ่งลบห้าบวกหนึ่งเนี่ยเป็นการบวกนะคะ แต่ตัวตั้งเนี่ย ตัวมากเนี่ยติดลบ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบสี่นะคะ ตามเทคนิคขั้นนั้น ทีนี้เป็นการหารค่ะ หารตัวตั้งเป็นบวกนะคะ ตัวหารเนี่ยติดลบ เพราะฉะนั้นคำตอบติดลบค่ะ สิบสอง หารลบสี่ก็เป็นลบสามอ่ะมาดูตัวอย่างที่สี่นะคะศูนย์หารยี่สิบห้านะคะ ลบด้วยนะคะ วงเล็บลบเจ็ดบวกหกอ่ะทีนี้มาดูก่อนว่าทำยังไงดีนะ ก็มาทำในวงเล็บแรกนะคะศูนย์หารยี่สิบห้ามาดูกันก่อนว่าศูนย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าศูนย์หารจำนวนใดๆก็ตามที่เป็นจำนวนจริงนะคะ แล้วก็ไม่เป็นศูนย์เนี่ย ค่าที่ได้เนี่ยก็คือศูนย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หารห้า ศูนย์หารลบสาม หรือ เอ่อ ศูนย์หารลบสิบแปด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นศูนย์ แต่ถ้าจำนวนจริงใดๆก็ตามนะคะ ที่หารด้วยศูนย์ นะคะ เราจะไม่นิยามนะคะ ในคณิตศาสตร์เราจะไม่นิยามนะคะ สี่หารด้วยศูนย์ ลบสองหารศูนย์ ลบหกหารศูนย์เนี่ยก็คือเราเคยได้ยินว่าในคณิตศาสตร์เนี่ยตัวส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเคสของเราเนี่ยศูนย์ตัวตั้งหารด้วยยี่สิบห้าก็จะเป็นศูนย์นะคะ โอเค ต่อมาเราดำเนินการตรงไหนต่อดีนะ ลบเจ็ดบวกหกค่ะ ลบเจ็ดบวกหก เป็นการบวกลบจำนวนเต็มนะคะ บวกกับลบ แต่ว่าเจ็ดเนี่ยมีค่าสมบูรณ์มากกว่านะคะ มันติดลบค่าก็จะเป็นลบหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อมาศูนย์ลบลบหนึ่งลบลบก็เป็นบวกนะคะ แล้วศูนย์บวกหนึ่งสุดท้ายนะ นักเรียนก็บวกได้อยู่แล้ว ก็คือได้คำตอบเป็นหนึ่งนะคะ ค่ะ มาดูตัวอย่างที่ห้านะคะ ลบเจ็ดบวกห้าลบสามนะคะ หารด้วยลบสองบวกหนึ่งนะคะ อ่ะ ดำเนินการอย่างไรดีเอ่ยนะ ก็มาดูที่การบวกลบก่อนนะคะ อ่ะ อาจจะจับคู่ลบเจ็ดบวกห้านะคะ กับ ลบสองบวกหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ ตัวที่มีค่าสัมบูรณ์มากกว่าเนี่ยติดลบนะคะ เราหาความต่างแล้วเราก็ให้คำตอบเราติดลบนะคะ ก็จะได้ เอ่อ ลบเจ็ดบวกห้าเนี่ยเป็นลบสองนะคะ ลบสองบวกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งนะ ก็จะได้ผลอย่างที่นักเรียนได้เห็นในสไลด์นะคะ เออ ค่ะ ต่อมา อ่ะ ลบสองลบสาม ลบสองลบสามเนี่ย เป็นการลบนะคะ ก็เปลี่ยนจากลบ เป็นบวกนะคะ จำนวนตรงข้ามก็เหมือนเอาลบสองนะคะ บวกกับลบสาม ก็คือเอาเลขมารวมกัน คำตอบติดลบนะคะ สองรวมกับสามก็เป็นห้า แล้วคำตอบก็ติดลบก็กลายเป็นลบห้าค่ะ ลบห้าหารด้วยลบหนึ่ง ทีนี้การดำเนินการหารเนี่ย จำนวนลบหารจำนวนลบนะคะ ก็จะกลายเป็นจำนวนบวก เพราะฉะนั้นลบห้าหารลบหนึ่ง คำตอบที่ได้ก็จะเป็นจำนวนบวก นั่นก็คือห้าเฉยๆค่ะ อ่ะค่ะ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มมาแล้วนะคะ ลองนักเรียนลองไปฝึกทักษะดูกับใบงานที่คุณครูได้ให้นะคะ ว่านักเรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้ทั้งหลักการบวกลบคูณหารทั้งสี่ขั้นขั้นตอนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้หรือไม่นะคะ ลองดูนะคะ เอ่อ ครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ